พูดนะ นี่ อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆจ้ะพี่น้องจ๋า สองดอกนี่ งามคัก ขาแม่ อืมพูดนะ เบิ่งจ้ะ อืม งามคัก พี่น้องจ๋ามือนี้พาน้อง Dexter มาเลาะ มาเลาะป่าอีกแล้วจ้ะมาเลาะป่าเห็ดมันปูอีกแล้วจ้า มือนี้เอาคนน้อยมาซอยอันตัดขาเห็ดนี่ เพิ่นนั้นได้มีดมานำพูดหน้า พูดหน้า เด็กซะครับ
จ๋า
ครับแล้วแม่เอาอันเอาเห็ดไปให้น้องอันช่วยอัน
Helt alene.
เออ ใส่เบิ้ง พ่วนน่ะป้าดคนซอยเก็บเห็ดจ้ะมือนี้พูดน่ะ
Um,
โอ้บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง เอาเอาน้องช่วยอันแม่อันอัน อัน brush นะเร็วเอา
Men
เออ
hvornår skal det skæres?
Jamen vi skal derhjemme. Ikke? อืมเอาเออโอ้ย ได้มีดใหม่ อืม เอาว่างไว้นี่แม่ว่างไว้นี่เด้อ อืม เฮ็ดมือนี้บ่ค่อยงาม อันลงตาเพิ่น นี่ใส่ละนี่ โอ้ยบ่งาม
Mor,
จ้า
jeg ødelagt den anden.
เออบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
Nu smidt jeg den.
ปุ่นโอ้ เต็ม เต็มโพนน้อยอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ใหญ่อู้หลอดตาเพิ่น
นี่
อีหลี <laughs> พอเพิ่นมาเคลียร์แล้วนี่เบิ้ง เบิ้งดอกนี่ป้าดเด็กเตอร์ครับ
Der kommer med kniven.
เด็กเตอร์ครับ
Der kommer med kniven.
จ้าโอ้เอากระตามให้แม่พร้อมเอาอันห้อยทากมันอยู่ทางใต้นั่น
Ah, der er en
เออ
skorsten.
เออเออ อันแปรงน่ะเด้ ขูดทำไม
Kan du ikke tage den af?
เอาแปรงน่ะเด้
Kan du ikke tage den af?
แปรงน่องนั่นแม่ลูก
Hvad for noget?
แปรงนี่แม่แปรงบรัชนี่แม่เอาออก ถือแปรงยังไงยังเกเดเกเดเออเคลียร์มัน ออก
Mor, den kommer.
เอ อ ออกได้เห็นบ่นั่น เอาบาทนี่ เอา เออให้จังสละ
Wash, wash, wash,
วัชวัชวัช
wash, wash.
<laughs> คนมาซอยเก็บเห็ดว้ายน้องอย่าทิ่มแห้งไหมล่ะ Stille og roligt skat, og så kun de stykker.
มาเร็ว Wash, wash,
เนี่ย นี่ข้างหน้าแม่นี่
wash, wash.
เออใส่เอา นั่น เก็บ เห็นบ่นั่นข้างหน้านี่ โอ้ยจะแม่นตาบดีเว้ย น้อยๆนึงก็ได้ นี่แม่บ่เห็นนี่ลีนะ
Jo, jeg så den godt.
เอา คือบ่เก็บเอาคัน เอาเคลียร์ เฮ้ยเห็นอยู่ว่าสั่นว่ะ
Den er på Østersø.
เออจ้ะ Dexter จ๋า มาเบิ่งอยู่ นี่
Jeg vil have en banan.
เออก็สั่นเอามีดมาให้แม่นี่กินกล้วยไปเด้อเธอคันเดี๋ยวแม่สิเก็บเห็ด <laughs> ป๊าดเคลียร์ไปเคลียร์มาแมนเสยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่พุ่นน่ะ ปื๊ดกลุ่มนี่นี่ อืม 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 ป๊าดถากกระไดเนาะ อืม อู้ยเฮาสิได้กินแกงเห็ดอีกแล้วมื้อนี้น้อง Dexter ครับ หมูพี่น้องจะสะอ่อนนี่ ป่าป่าเดียวกันกับเทือกรที่อิ๋วแลนหนีเห็ดเด้อจ้ะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอีกยอมหนึ่ง เบิ่งเคลียร์ไปทางใดกะแมน เอา โอ้ยทากกระไดอืม อืม กระตือนน้ำถากคือเก่า นี่ใส่ละ นี่มาเห็นไว้ สามดอกจ้ะ อืม สามดอกบัวใหญ่ นี่ โอ้หนึ่งดอกจ้ะ โอ้ยงาม งามคักน้องลงมานี่นั่งลงมาพี่เนี่ยเอาบ่นี่ น้องสิเก็บบ่นี่นี่อยู่นี่เห็นบ่นั่นสีเหลืองๆมันอยู่ใต้ใบไม้เออเบิ่งดู เบิ่งดู เออถอนเห็ดเด้โอ้ยไปถอนให้ยังใบไม้ ถอนเห็ดแม่ลูก
Der er dyr.
เก็บเก็บเก็บ
Der er dyr.
จ้าบ่เป็นหยังลูกเอาเก็บดู
Men der er dyr.
เออให้แม่เก็บบ่คัน
Mm.
โอ้ย
Mm.
โอ้แมนอยู่ หอยทากอีกแล้วจ้ะ
Mm.
อืม นี่หอยทากอีกแล้ว เกาะอยู่เอ้าเอาใส่ กระตา
Og der er også et ovenpå, Uffe.
ครับเอาไปใส่กระตาให้แม่ไป
Nu du.
ไปเออ
Jeg børster lige.
จ้ะเออไปแปรงให้แม่ไป นี่พี่พี่พี่กันนี่
Mm.
อืม
Må, må jeg hjælpe dig med at skære?
บอลูกมันคมมีดมันคมบ่ตัดบ่ตัด
Jo, vi kan gøre det sammen.
Ja, men ikke nu. Vi kan gøre det sammen derhjemme. โอ้หายคัก โอ้อย่าไปสีกมันน้องบ่สีกมันสิขาดของแม่ เอา Ej, skat, nej, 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 det gør man altså ikke.
Men det sorte skulle jo af.
Ja, men vi skærer dem sammen. เฮาสิตัดขามันนำกัน เออ ค่อยเฮ็ด
Mm. Mm.
โอ้ย
Undskyld.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อยู่พาพี่น้องเด้อจ้ามาเลาะหาเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าอันมื้อนี้หลังเลิกงานเมื่อวานอยู่ก็มากับน้องแล้วแต่ว่าเห็บหลายแล้วก็น้องก็เมื่อยก็เลยได้ฟ้าวพากันเมื่อมื้อนี้หลังเลิกงานจ้าพี่น้องจ้าอิ๋วพาพี่น้องมาบุกมื้อนี้ก็เลือกเอาแบบงามๆสวยเลือกได้กันไปเลยจ้าพี่น้องจ้าเอาดอกใหญ่ๆกันไปเลยเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าว่าอิ๋วสิได้อันเห็ดหลายปานใดเนาะมาลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้ ได้มีดเล่มใหม่ ตัดดีดีแต่ว่า อิวก็ต้องหัดตัดไปเนาะแล้วก็ใส่แปรงน้ำคือเพิ่นเนาะจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ามาลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าอิวสิได้เฮ็ดหลายปานใดเนาะ พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าดอกแรกแหกมัน นี่ อืม กลุ่มแรกแหกมันบ่แม่นดอกแรกแหกมัน พุ่นน่ะ งามคักจ้า ใหญ่ๆเลย มาจ้ะพี่น้องจ้ากลุ่มแรกแหกหมานเลยนี่ ปาดสองดอกนี่ มื้อนี้สิ สิเลือกเอาแบบ ขนาดนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่ๆจังสีเลยเนาะ นี่ พุ่นน่ะ โอ้งาม เพิ่นถึกฝนจ้ะฝนตกห้าม เลิกงานเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหลังเลิกงานอีกแล้วจ้ะนี่ งามๆนำกัน <laughs> ม่วนๆนำกัน ดอกกำลังพอดีเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งพี่ อืมหัก มื้อนี้เลือกเอาอัน เลือกเอาดอกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า หลังเลิกงานอ้าวเพิ่นถูกทากกินพี่ดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่งอืม ดอกใหญ่ๆพะนะเก็บขึ้นมาพะหน่อยคือเก่า อืม ปลามุนอุยปุยเบิดจ้ะ อืม หาจุ่มงามๆ อืม เอาไม่ยังเลยโอ้ นี่ พี่น้องจ๋า ได้กำหน่อยนึง ดอกน้อยๆ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว พอแล้วจ้าพี่น้องจ๋าดอกใหญ่ๆอุ้ยสองดอก เว้ยอุ้ยพี่ปาดพี่หมูเพิ่นอุ้ยอยู่ใกล้ๆกันแต่เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อนจ้ะนี่ อืมมื้อนี้เอวบ่ได้มาอันเช้าคือเทื่อก่อน ทากเพิ่นกลับไปนอนหมดจังได อืม ป๊าดงามจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้ะ นี่ใกล้ๆกันนี่ อืม ถอนมาโหลด นี่ อุปุ สองดอก งามจ้ะ อุ้ย เอาพี่น้องจ๋าทางหลัง นี่ เอาทางหลังกันมานี่กะแมนจ้ะนี่ ปาด ปาดดอกนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ่น ดอกนี่ โอ้เพิ่งถึกฝน อืม อืม ปาด นี่แปรงใส่ก่อน อืม โอ้ยหัก แปรงแห้งก็บ่ได้หัก <laughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่คัก
ได้มาตื่มกันละจ้ะ
มาลุ้นกันจ้ะหมองนี้ว่าได้บ่เนาะ อุ้ยได้ ปาดดอกใหญ่พร้อม อุ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ่นน่ะ อืม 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 นี่ดอกหนึ่ง จ้ะ โอ้ ลม เสียงอีดแอดอีดแอดนี่บ่แม่นเสียงหยังได้จ้ะ เสียงอันไม้เพิ่นสีกัน อืม พอได้เก็บเนาะจ้ะ เก็บได้เรื่อยๆจ้ะ อืม เพิ่นก็บ่น้อยบ่ใหญ่แฮง โอ้ เบิ่งกลุ่มนี่จ้ะ นี่ขา อืม มีแต่ขางามๆ อืม อืม อุ้ย นี่ เอาใบไม้ออก ปาดขา ขาดอกเห็ด พี่น้องจ๋าเบิ่ง ปาดขาเห็ดงาม นี่ลูกเพิ่น อยู่ใกล้ๆกัน อืม พุ่นน่ะ สองดอกนี่จ้ะ มาลุ้นจุ่มนี่นำกันจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง อุ้ย นี่ พุ่นน่ะ อู้อย่าว่า ปาด พุ่นน่ะจ้า พี่น้องจ๋าเบิ่ง อุ้ยแต่ว่าทากก็กินคักแล้ว นี่ อืม ปาด งาม อืม อืม โอ้ ทากกิน อืม แบ่งกันเนาะจ้ะ อู้ ขา ขาดอกนี่ คัก อืม เก็บเอา โอ้ยเนาะ อืม ได้อันกำหนึ่ง <laughs> มกหนึ่งจ้ะ ใต้ใบไม้มองนี่ก็แม่นปาด ดอกเดียวอย่าว่า ดอกเดียวดอกใหญ่เลยจ้ะ นี่ อืม พุ่นนะ แต่ว่าถึกทากกินอีกแล้ว อืม ทาก บ่ทัน เอาพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เหลืองเออเฮอไปเนาะจ้ะ เบิ่ง นี่ อืม งามคัก เบิ่งจ้ะ ป๊าดลมปานนี้ไม้สิตกใส่หัวอยู่บ่นี่ อู้ยพุ่นน่ะเพิ่นมาเอาแล้ว ได้สองดอกจ้ะจ้ะ สองดอกนี่ งามคัก มาพี่น้องจ้ามาพ้ออีกแล้วกลุ่มหนึ่ง ย่างโดนจ้ะจังว่าสิพ้อพุ่นน่ะนี่กลุ่มนี่ พุ่นน่ะจ้ะ นั่นโอ้ดอกนี่ เก็บจ้ะเก็บเอา นี่ อืมป๊าดเบิ่งขา เบิ่งขา พุ่น ป๊าด ห่วย สิได้กินอัน หมกเห็ดแล้วเด้นี่ นี่ พุ่นน่ะจ้ะ ห่วยไผว่าบ่งามอิ๋วว่างามเด้อนี่ <laughs> ว้าย คิดฮอดคนน้อยเด้ มาเก็บเห็ดผู้เดียวก็สิเป็นมิดๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ยินแต่เสียงลมเสียง ไม้สีกันไป พุ่น อืม จ้ะ อืม แปลงก่อน อุ้ย ป๊าดดอกนี่พุ่นน่ะ งามจ้ะ อยู่ก็สิคอยงมงมเก็บไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> โอ้ยใบไม้ อืม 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 ว้ายงาม อืม เก็บเอาดอกน้อยๆนี่แน่ ป๊าดดอกนี้เจ้าคือบุกคักแท้ อืมอืม หอยทากบุกแล้วคักคักเดี๋ยวเบิ่งเหลือบ่ บ่เหลือ โอ้ยเอากินซะ บ่เอาดอก อีโตนมาเบิ่งดอกนี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็บุกคือกันแต่ว่าบ่ทอดอกว่างหัน นี่ นี่ พี่น้องจ๋าพูดนะ อืมงาม ได้หมองละดอกสองดอกไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ แปลงก่อน แปลงเพิ่นเป็นทรงแข็งๆแล้วเพิ่นกะ อันเฮ็ดเพิ่นกะหักเนาะจ้ะอยู่ก็ได้เรื่อยๆอยู่จ้านี่เอาไม้ออกก่อน นี่ อุ้ยดอกนี่ เบิ่งจ้ะ คุณน่ะ อุ้ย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 เอาก่อนเอาก่อน ยุงกับอันเริ่มมาแล้วเอาคือฉีดยากันยุงอยู่เจ้าคือมาจัดอยู่เนาะ ยุงนี่เนาะ โอ้ย อ้าวหักจ้อย อืมนี่ดอกนี่ งามคัก คุณน่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งดอกนี่ ขาแหม่ อืมคุณน่ะ เบิ่งจ้ะ อืม งามอันนี้ข้างๆกัน คุณน่ะเอาใส่ละ ปาดปาดพี่ พี่อุ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปาดพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ขา เพิ่นเขาแถวเรียงกันเลย อืม ขาวคัก นี่ สามดอกจ้ะ มื้อนี้อันหายใจไปนำกันซ่าๆเนาะจ้ะเทื่อก่อนนี้หายใจนำบ่ทันเนาะ นี่ จ้ะ มื้อนี้ค่อยๆไปจ้ะ อืมสองดอก นี่ คู่เคียงกันอยู่จ้ะ บรรยากาศในป่ายามมื้อแลงนำกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ลมวีวี อากาศดีดีจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะสองดอกสามดอกจ้ะหม้องนี้ นี่อืมว้าย นี่ทากอืม อุ้ย ปาดขาแม่จ้ะ อืม ขาเป็นไงค่ะ อุ้ยใกล้ๆกันนี่บ่เห็น นี่พี่น้องจ๋า นี่ แต่ขาบ่มีขาถือกินไปแล้ว นี่หม้องนี้จ้ะจุ่มหนึ่ง โอ้ยโอ้ยจุ่มนี่ บักงามเลยจ้ะนี่ อืม มันหัวตะออก เอาพี่น้องจ๋าฟังหม่องนี้อยู่กันยังมาแล้วเด้นี่ อืมบ่เห็นจ้า นี่มาย่างอีกเทื่อนึงจังเห็น เบิ่ง พู้นนะ อู้ยดอกใหญ่แฮง งามคักจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่กับย่างกลับไปกลับมาอยู่เดินเก่าๆ นี่พู้นนะ นี่ อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆจ้ะ พู้นเห็ดเพิ่นอยู่ นำกัน จุ่มงามๆ ดอกใหญ่คัก อืม อืม อืมคันบ่เห็นนี่กะ กะเปื่อยถิ่มเนาะจ้ะเพราะว่า ฝนมันตก อืม งามคัก เบิ่งจ้ะอืม โอ้ยเอามาเรียงใส่มือ นำกันก็งาม <laughs> นี่จ้ะ โอ้ ได้อัน แกงใหญ่แล้วเด้นี่ นี่ มุมนี่ก็มี อืม ดอกใหญ่พี่น้องจ๋าบางหันย่างมา นี่ ดอกบักใหญ่ มา มาเก็บนำกัน โอ้คักคักคัก เบิ่งดอกนี่จ้ะ นี่ มีคูเพิ่นพร้อม โอ้ งาม พี่น้องจ๋าอิวหมานเฮ็ดมื้อนี้อืม มื้อนี้อิวกะ เข้างานแต่เช้าอิวก็เมื่อยแอแลเนาะจ้ะคันบ่ค่อยปากกะ ญ้อนว่าเมื่อย <laughs> อืม ฟังเสียงลมเสียงไม้ไปเนาะจ้ะ มาเบิ่งมุมทางนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ป๊าดนั่นเด้ อุ้ยนี่เด้ นี่โอ้ย อู้ยดอกใหญ่อยู่หันดอกหนึงพุ่น เดี๋ยวเอาจุ่มจุ่มดอกใหญ่ก่อนเอาดอกใหญ่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา จุ่มน้อยๆแน่ๆอู้ยดอกใหญ่พะนะ บ่ใหญ่แต่ว่าเบิ่งขาจ้ะ พุ่นน่ะอุปุอยู่ มาเอาเดินนี่บัดนี้ อืม นี่จ้ะ พุ่นนะ อืม อันเอาอีกดอกหนึงเออ แล้วก็ซุ่มนี่ก็สิจงไว้จ้ะอืมปิดไว้ โอ้ยกิ่งไม้ก็ได้ พี่น้องจ้ามื้อนี้อิวกะ เมื่อยแอแลเนาะจ้ะมื้อนี้อิวอัน กะพาพี่น้องมาเข้าป่าเนาะจ้ะกะ ได้อันกะเกือบเครื่องกะตาอยู่พี่น้องจ้าเบิ่งนี่แล้วก็มากับอัน มีด มีดเล่มไม้ <laughs> อัน มาผู้เดียวกะ กะสิ เสียงกะสิวีวีเล็กน้อยเนาะจ้ะเพราะว่าคนกับเมื่อย <laughs> พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวอันเอามาพ้อกันใหม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ ผลงานเนาะจ้ะ มื้อนี้ทอดไส้กรอกจ้ะพี่น้องจ้าเมนูอันฝรั่ง <laughs> ทอดไส้กรอกจ้า
นี่ก็สิเป็น
อันมันฝรั่งเนาะจ้ะเดี๋ยวอิวสิเฮ็ดซอสจ้ะพี่น้องจ้ากับอัน เห็ด เด็กนะคะมาช่วยแม่ได้แล้ว มาช่วยแม่ได้เร็วครับ มาช่วยแม่มันบ่นี่ เอาเอาแนวห้องอันอันหมอไป เอาไปจ้ะ แนวห้องหมอเนาะ
อือฮึ
อันนี้เป็นซอสเห็ดเนาะจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้โอ้ท่าเต้นโอ้มีแห้งโอ้ยมีแห้งหลายโอ้ย โอ้ปาดอุปาดอุปาด ปาดปาด คืออีหยังโหรออุ้ย โอ้ย นี่มาแล้วจ้า นี่ ซอสเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า นี่ อืม มาพี่น้องจ้าเมื่อนี้อ้วนพาพี่น้องด้วยจ้ามากินอันเมนูฝรั่งจ้ะเป็นอันซอสเห็ดเนาะจ้ะ กะอันเป็นมันฝรั่งน้อยแล้วก็ <laughs> มันฝรั่งน้อยแล้วก็อันใส่กรอกแล้วก็ซอสเห็ดพี่น้องจ้าแซ่บ อืม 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 อืมแซ่บเข้ากัน อืมเป็น อันนี้เป็นคล้ายๆใส่อั่วเนาะจ้ะ อืม อืม อืมแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะไปพี่น้องจ้าเดี๋ยวอิ๋ววันต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยววันคลิปหน้าเรามาบอกกันใหม่จ้ะไปกินข้าวก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า